Yo what's up นี่ tiwgamer กับโปร tiwgamer กับโปร ผมไม่ใช่โปร ผมยังใจอ่อน ผมมันนาโร ผมไม่รู้ตัว ว่าผมนั้นเป็นใคร tiwgamer กับโปร
นี้เราจะมาปราบสังกเวสีกันท่านตอนแรกเราต้องเตรียมของก่อน ของเส้นของไหว้พระอาจารย์ ไฟแช็ก ก็ต้อง สายสิญจน์เอาไว้หมด ของเส้นของไหว้ น้ำมนต์ ของกิน ข้าวสารเศษ ข้าวเหนียวเศษ เวลาปราบผีแล้ว แต่เวลาปราบผีแล้ว อ๋อลืมไป ธูป ลืมธูป <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง ก่อนที่เราจะเล่นธูป เราต้อง สร้างอาบยาคมก่อน สร้างยันยาคม ต้องสร้างบังเกอร์ก่อน เดี๋ยวผีมันจะเข้าสายสิญจน์ไม่ได้ เดี๋ยวผีมันจะเข้าสายสิญจน์ไม่ได้ เอามานี่ จะขโมยไง ของเส้นของไหว้ เตรียมน้ำ เตรียมชามข้าว เตรียมอาหาร นะโมตัสสะภะคะวะ ต้องสวดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมสุขังกะละมังถังแตกอืมนะโมสุขังกะละมังถังแตกเพียง แต่เวลา ปลุกวิญญาณขึ้นมาเตรียมน้ำมนต์เตรียมข้าวสารเศษ แล้วก็จุด จุดธูป โอมอัตปัจชเยอปติเทเทนะ
เตรียมเปิดพัดลม
อะไร
เบอร์หนึ่งใส่ เร็ว
โอ้ย
เร็ว
พ่อของมาขวางกันเหลือเกิน
เร็ว
ขวาง ขวางงานปราบสังกเวสี อืมเดี๋ยวเวลาปราบสังกเวสีปรับปักธูปไปแล้ว ถึงเวลาตายของเจ้าแล้วไอ้ผีร้าย นี่แน่ได้เวลาปราบผีร้ายแล้ว นี่ ผีเสื้อลอยได้ โอ๊ย ซ่าใช่ไหมเอาข้าวสารเสร็จไปเอาปัดชายเยปัดเทเทนะเอาปัดติยา นั้นต้องเจอนี่หอก นั้นต้องเจอหอกยาคม อืมไม่ได้ต้องปักธูปไปก่อนเป็นไงปวดแสบปวดร้อนแล้วสิ เจอพระอาจารย์หลวงพี่ ออกมาจากบ้านสิอีกควาย เอา อืม แต่ ไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยววิญญาณมันจะฟื้นมาต้อง ต้องทำลายสิ่งชั่วร้าย อืมของมีค่านะเนี่ย ต้องทำลายสิ่งชั่วร้าย
เร็ว
อะไร
อย่าเร่งเร่งยึดได้แล้ว
พ่อก็อย่ากวนดิ
มึงยึดได้แล้วก่อนเร่งเรา
ฉันต้องจัดการสิ่งชั่วร้าย ลูกตา เผา
ดูเวลาด้วยลูกดูเวลา
ดูแล้วแม่ ขวางซะเหลือเกิน เผา
ไม่ป่าเราจับไม่ป่าเราไปนู่นไม่ป่าเรา
ผา เผา อืม แล้วก็รอตอนเช้า ศพคนเพียบเลยมันจะนอนหลับลงไหมเนี่ย เอ้ยตื่นแต่เช้าเหลือเกิน อืม ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับให้คนที่กำลังจะปราบสังกเวสีผีเสื้อลอยได้
น้อง เออ
อะไร
ก็กี่ผมตัวดิปิดไอ้กี่ผมตัวมากี่อ่ะ
เก็บของมีค่า
ไม่ นั่นน่ะกางเกงวอร์มเธอเยอะแยะ
มาปิดได้ตัวที่เขาน้องไหม
ไม่ไม่มันไม่ไม่ได้ ตัวมันเล็กฉันใส่พอดีเลย
ปิดได้ได้
ไม่ได้มันเล็ก
ชิบหายแล้วแม่เรียก เฮ้ย ลืมเก็บ เก็บให้หมด เก็บเก็บ เก็บ เก็บเก็บให้หมด เก็บสายสิญจน์ เก็บสายสิญจน์ปราบสังกเวสีได้แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆ